โอ้โห เจอไม้สวยๆใบเขียวๆก้านดำๆเนี่ยรู้จักกันไหมเอ่ย วันนี้คือสมุนไพรชั้นยอดเลยทีเดียวเนี่ย มีตั้งแต่โบราณโบราณนะ อันนี้คือ กระดูกไก่ดำนะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าขาไก่ดำ ดูฮะ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ใช้ในการแก้ปวดนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเดินเลาะชมในสวนของโรงพยาบาลมาเจอต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรที่ชื่อว่า ขาไก่ดำหรือว่า กระดูกไก่ดำนะก็เป็นสมุนไพรที่คนโบราณโบราณนะหรือว่าตามตำรับแผน ยาไทยของเราตั้งแต่สมัยก่อนใช้ในการแก้ปวดเมื่อยร่างกายนะ โดยการ ใช้ไป ผสมไปหมักหรือว่าไปตำไปโขลกเข้ากับ ผสมเหล้านะ ก็คือใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายนั่นเองนะ แล้วก็เอาไปพอกบริเวณที่ปวดเมื่อย นี่แหละก็สมุนไพรชั้นยอดเลยบางคนเขาบอกว่าเอาไป ดื่มได้นะก็ไอเอานะกินแก้ปวดได้ อันนั้นนั่นเลยก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะ แต่ว่า เขาบอกว่าสามารถที่จะกินได้ด้วย เนี่ย ยอดของเขาสามารถที่จะไปจิ้มลาบได้ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะเล็กก็ไม่เคยลอง นะก็ตามตำราตาม เขาเล่าบอกมานะ เดี๋ยวดูลักษณะของลำต้นเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นไม้ทรงพุ่มแบบนี้แหละ
ลักษณะ
นะ ต้นไม่ได้สูงใหญ่อะไรมากมายก็ เราใช้ปลูกเป็นไม้ประดับนะในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ย เอาขาไก่ดำหรือว่ากระดูกไก่ดำมาเป็น ไม้ประดับกัน ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ เ, เรื่องของสมุนไพรนะปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลด้วย ก็เป็นไม้ตระกูลเดียวกับพวก ฟ้าทลายโจรนะ เป็นตระกูลเดียวกันนั้น นี่ การขยายพันธุ์นะคิดว่าน่าจะมีการใช้การปักชำได้นะเนี่ยเป็นข้อๆแบบนี้ใช้ปักชำได้แน่นอนฮะ หรือว่าการเพาะเมล็ดฮะ เดี๋ยวเราเห็นดอกเขาด้วยเนี่ย พามาชมดอกเขา เดี๋ยวให้ดูดอกใกล้ๆนี่ดอกเขาออกสีประมาณม่วงๆนะอยู่ในซอกใบ นี่ นี่แหละขาไก่ดำ หรือว่ากระดูกไก่ดำ สมุนไพรที่พวกเรามองข้ามนะซึ่งตอนนี้ โรงพยาบาลอภัยภูเบศรก็กำลังทำการวิจัยกำลังทำการ ทดลองนะเรื่องของการทำ เป็นยาสมุนไพรอยู่นะ ในการแก้ปวดนะโดยการสกัดใช้ แอลกอฮอล์เป็นตัวสกัด คือไม่ทราบว่าตอนนี้ เขาทำไปถึงไหนแล้วนะนั่นเลยก็ยังไม่ได้ติดตามแต่รู้ว่า อภัยภูเบศร ทำเรื่องนี้อยู่ นะ นี่แหละใครมีไว้ประจำบ้านก็ถือว่าได้ยาชั้นชั้นดีแล้วนะ นะสามารถที่จะ ตำ ผสมเหล้าขาว นะพอกบริเวณที่ปวดเมื่อย นี่ยาแผนไทยง่ายๆแล้วฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ